สวัสดีครับอยู่ช่อง P H เกมเมอร์นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Super Sus กันอีกแล้วนะครับผมนะเออ ก็ไม่มีอะไรมากก็กดทำมาแล้วแล้วสมบทบาทแล้วก็กดเริ่มแค่นั้นก็พอแล้ว ใช่เราเข้ามาในโหมดไหนล่ะ เดี๋ยวลงเลยนะครับ โอ้โหมันเปิดมา บิดแม่ง นะ เฮ้ยสีขาวนะผมนะรอบเนี้ย เออแต่ผมได้อ้าว แล้วคุณจะออกเพื่ออ่ามาแล้วมาแล้วโอเค มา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  จัดเลยโอ้โหมาจัดเลยเพื่อนดาวเด่น ผมจะได้เป็นตัวอะไรนะครับผมนะเกมนี้ ต้องโอ้โหลูกเรือครับแม่งโคตรสุดยอดครับ เป็นถึงขั้นลูกเรือเลยเป็นบทที่เละหายากมากๆเลยบทนี้บทลูกเรือ โอ้โห เกมนี้มี sniper หรือ คุณจะฆ่าผมเหรอ ชิบ ไอ้ย่า เออปาดกูเลย ปาดกูเลย ปาดกูเลย ปาดกูดิ นะคุณไม่ปาดผมนะ ก็ไอ้นี่น่าจะเป็นคนดีนะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ มันจะโยนเพื่อ มันช่วยคุณรอดหรือเปล่าช่างไม่รู้มัน ไอ้เฮียนี่แม่งตามกูละ ผมว่าสีฟ้ามิ้นน่าจะเป็นผู้ย้อนเวลา ให้ตายเถอะ ผมอยู่กับสีน้ำเงิน ฉันอยู่กับน้ำเงิน ใช่ผมว่าฟ้ามิ้นว่ะ แต่เมื่อเมื่อกี้ผมยังคิดว่าไอ้ฟ้ามิ้นเป็นผู้ย้อนเวลาก็ช่างแม่ง แต่ผมว่าฟ้ามิ้นนะ เออใช่บทสีฟ้ามิ้นใช่
ไม่ใช่ผม
ไม่ใช่ผม
ไอ้ทำไม ก็เมืองไอ้สีชมพูอะ ขมือบไอ้สีชมพูไปอ่ะ
ตัวไหนอะ
แล้วแล้วก็สีเขียวด้วย
สีเขียวด้วย
เรารู้แล้วเห็นแล้วตอนหน้า
สีอะไรอะ
สีฟ้ามีหรือเปล่าเฮ้ยหรือหรือว่าสีเหลืองวะสีเหลืองเป็นคนฆ่าหรือเปล่ามาใส่ร้ายสีม่วง เออไอ้คนที่มันร้อนตัวคนร้อนตัวส่วนมากมันจะเป็นตัวแฝงเออ
แล้วผมบวชพร้อมมือแล้ว
ไปประจำตะกะ เอ๊ะประจำตะกะ
เอามาใส่ร้ายไปสีเฉย
ใกล้ๆจะกดอันนั้น กินต่อหน้า
โอ้โห เดี๋ยวผมจะให้ม่วงแดกผมเลยหรือเปล่าอ้าวทำไมอ่ะ ผมเอาม่วงแล้วแหละ ถ้ามันหนักแน่นขนาดนั้นชิบหายละเด็กกูดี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  กินกูดีกินกูดี กินกูกินกู มึงรอกูได้มึงแดกกูเลยม่วงเพื่อนกูรู้มึงเป็น ดงไม่แดกแล้วแม่งปะ ไอ้เหี้ยลากไม่ไป เออลากไม่ไปโอ้ สวยไอ้ม่วงเกือบเด็กแล้วเมื่อกี้
เลยสีส้มเป็นคนฆ่า
นั่นเห็นเปล่า เห็นเปล่า รู้ได้ไงว่าสีส้ม แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นสีส้ม
สีส้มก่อนทุกคนสีส้มก่อน
สีส้มก่อน
ทุกคนเอาสีส้มก่อนสีส้มเป็น
เฮ้ยสีสีเหลืองเป็นหรือเปล่าวะก็ไม่รู้ดิเห็นมันร้อนตัวตั้งแต่เมื่อกี้ละ แต่พี่ไม่โหวตนะพี่ว่าข้ามนะพี่กดข้ามนะ พี่ไม่โหวตนะ ไม่โหวต เบอร์อันนี้เบอร์ไหมอ่ะเบอร์เบอร์ไหมเบอร์เปล่าเบอร์เปล่า ฮะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอย่าให้คนกดโหวตนะอย่าอย่าให้คนอย่าให้คนอื่นกดโหวตนะถ้ากดโหวตปุ๊บตายปั๊บเลยนะ บอกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ไหนวะ เสียงอยู่แถวเนี้ยเสียงอยู่แถวนี้ เสียงไม่ นี้
ไปกินเหลืองไปกินเหลือง
ไอ้เหี้ยด่านนี้ซับซ้อนชิบหายเลย นี่อะไรเนี่ย
กดเป็นที่นะกดที่
มันอยู่ไหนกันวะอย่าเพิ่งกดโหวตนะถ้ากดโหวตเรียบร้อยนะ ตายนะครับท่าน ตัวแฝงตัวแฝงตายละ
อะไรวะ เออผมตอนนี้ผมจะให้มันไปเดะเลี้ยงนะดูดิมันอยู่ตรงไหน
แล้วมันอยู่ไหนวะอยู่ข้างบนนี่หรือเปล่า
เอ๊ะ
ว้าไปดูดิ
กูอยู่ในพุงมึงมานานแล้วไอ้
เมื่อกี้พี่เล่นเมื่อกี้พี่เล่นคนเดียวใช่ปะ กินหมดเลยครับ ไหนจ๊ะไปไหนไปไหนจ๊ะไปอ่าไปไหนไปไหนไปไหน
ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยละกันนะครับผมนะไว้เจอกันคลิปหน้า